พร้อมยัง
แล้วก็สั้นอีกแล้วไง
ตัดเลย
ตัดสิ
มาจ้า
ใช้ได้อยู่ประมาณ2 ปี 3 ปีมั้ง แล้วก็สั้นอีกแล้วนะ
สาวอวบค่ะสาวอวบ
เอาลูกค้าค่ะป้ายน้องใหม่ดูสิ ป้ายนี้เคยเข้ามายัง
ลืมไปแล้ว
โอ้ยเคยเข้ามานะ แต่นานมากแล้ว
ร้อย มา
เห็นไหมอันนี้คือของจริง
นี่
เก็บเลยไหมลูกค้า
เก็บเลยเปล่า
ใครเอาเปล่าลูกค้าเก็บเลยไหม
ตัดสองก้อนลุย
ใหม่จริง
support หนูหน่อย แม่มันล้มอะโสภามันทำอะหนูไม่ได้ทำจริงๆนะ
ราคาน่ารักเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ เอาโชว์ให้พี่ๆดูทุกตัวนะคะลูก้ค้า
โอ แม่จ๋าพ่อจ๋า
หนูจำไม่ได้แล้วตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ดูดิ เลิศเลิศตัดตัดตัวมัมตัวแม่
อ๋อฉันนึกว่าสีตก
โอ้ยเลิศนะแม่ดูดิ
เฮ้ยน่ารักอันนี้คือลายแบบลายเหมือนลายหายากเขาเรียกว่าอะไรลายวินเทจลายแบบสะสม
สวยไหม ค่ะ
น้องโอทำอะไรเนี่ย
หนูเพิ่งเดินมา
น้องโอทำลง ลูกค้าอ้าวตัวรีวิว
ไป
ตัวรีวิว 1790แม่
รีวิว
ยังไม่มีเวลาจัดไฟเลย
ป้ายเขียวนะคะป้ายเขียวพี่ๆคนไหน
ไปเขียวเขียวยาว
เอาทักได้เลยนะ นะคะแล้วก็สวยเหมือนเดิมวันนี้รายการ200ลูกหาไม่เจอพี่
เร็ว
สอบถามได้นะคะ
นี่ค่ะสวยงามมากแม่
เร็วเร็วจ้าเร็ว
รวมผ้าเหมือนเดิมโอ้ยทำไมมันล้มอย่างเงี้ย
เออ
แปะ
แล้วฉันจะโยนให้เธอแขวน
เนี่ยโยนข้างๆนี้
พี่จ๋าตอนแรกอะหนูเห็นนะหนูนึกว่าสีตกแล้วหยิบมาดูอ๋อมันเป็นลายแบบนี้ ลูกค้าแล้วสวยมากตัวนี้เป็นผ้าซิลนะคะแต่ทำเหมือนลายสีรุ้ง ไฮโซมากอุ้ยซื้อค่ะ
จริง ไฮโซฮารุฮารามากแม่
รวมทุกผ้าค่ะพี่
ราคาน่ารักค่ะลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 179
อ๋อซาร่า ฉันก็ว่า ทำไมคือจับแล้วรู้เลยว่าผ้านางสวยตัวนี้ซาร่าค่ะเป็นสีแบบใส่ลุงแบบ
มันสวย
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
พิมพ์นา
ซื้อค่ะ
พิมพ์นาน้องโม
ฉันสอบค่ะหรอ
นี่หนูยืนนี่ไม่เห็นพี่โอเลยนะอ่ะดูดิในกล้องเนี่ยไม่เห็นพี่โอเลยนะ
อันนี้คือเราโชว์ยังโชว์แล้วโยนไปทางไหนนี่เหรอ
โยนไปเลยพี่โยนไปเลย
มองไม่เห็นละ
โยนไปก่อน
โยนอะไรของวัวแล้วพี่ก็งงนี่คือโชว์ไปยัง
พี่สาวอ้าวนี่หนูนั่งงี้หนูเห็นอยู่เลิศเลิศ
โชว์แล้ว
จะโยนทางนี้ใช่ไหม
มัน
มันล้มเนี่ยมันเลยไปยืนต้องกันขา
หลมไม่มีโยนไปไหน
ลูกค้าจ๋าดูดิ
โยนไปไหนไม่ได้แล้ว เอารวมทุกผ้าแม่มันแบบว่า
รวมทุกผ้า
นี่คือเหมือนต่อตัวเชียร์ลีดเดอร์
<laughs> ราคาน่ารักแม่ลูกรีวิว179ใครอยากได้รีบเอาเลย
เอาเลยต่อตัวเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วหนึ่ง
ถ้าสวยจริง
ค่ะเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
คือโซซาซาปารังกาปารังกา
โอ้ยนี่สวยสวย
โยนยังไงวะเนี่ยงงอุ้ยลูกค้าตัวนี้
โคตรใหม่เลย
ใหม่มาก
ป้ายเขียวยาวเขียวใหญ่เขียวยาว
ไป มีขยะไม่ได้
เขียวแคนาดาขาวเขียว
ไปพวกนี้ เขียวแคนาดานะคะ
ใช่ไหมตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนอะข้างงงๆอยู่เนี่ยตัวนี้กำลังสับสน
อ่ะ
มาจากขาว
เลิศเติดปะ
ชาว
ไม
แม่
แคนาดา
่
นี่
มาแต่
ไม่เคยรีวิวไง
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
มีแต่เขียว
แม่ดูแล้วกันเพราะว่า
เกี่ยวแคนาดา
หนูว่าโชว์ทุกตัวพี่ค่ะ
แล้วก็ข้าว
รวมทุกผ้า เดี๋ยวให้หลังบ้านเขาตีกันไปก่อน
ไปเลย โอเค
แต่ว่าสวย
ไอ้ข้าวไอ้
โอเค
สะอาด
เคียว
หนูว่าออกอวบกลางๆกำลังดี นะ
I know มันมีตั้ง500กว่าป้ายใครจะไปจำได้
หนูว่า
ไปทำงานนะรู้แล้วนอน
อวบกลางๆกำลังดี
คนที่นอนอะอย่างเงี้ยแหละ
บอกแล้วไป
สตาร์ทรอบอกประมาณ 38นะคะ
ไป ไม่ได้ไปไหนหรอก
ไม่ได้ไปทำประโยชน์อะไรเลย
หนูว่าอวบกลางๆนะไซส์ประมาณนี้ ได้อยู่ เธอแล้วเธอจะงงไหมวะ มันล้มอย่างเงี้ยโกยทิ้งมาข้างหน้าเลยดีกว่า
ราคาน่ารัก แต่ว่า
พี่ว่าทิ้งมาข้างหน้าเลย
เดี๋ยวน้องก็ทิ้งไปทิ้งมาก็เก็บไปเก็บมาอยู่นั่นแหละ
ไม่ไหวแล้วแม่มันเป็นอะไรเนี่ย
โอ๊ย แม่วันนี้ขอโทษนะก็สอบมันแบบหลุดออกมาเห็นไหมว่า
ไม่รู้จริง
ถ้าพี่ซื้อไปลูกนึงอ่ะ
ตัดของคนเลย
พี่จะได้ของเยอะขนาดนี้เลยดูดิ
อันไหนที่น้อง โชว์นะ
เยอะมาก แล้ววันนี้ดูวุ่นวายมากเลยลูกค้า
จริงน้องของเหมาคัน3
ต้องขอโทษด้วยนะ
คันเนาะแม่อุ้ยวันนี้
วุ่นวายแต่เช้า
สั่ง
ตอบช้าไม่ใช่อะไร
ทำไมยัง
เพราะว่าลูกค้าลูกน้องไปยกของกันหมด
เดี๋ยวเสร็จแล้วทำไมเสร็จแล้ว
เขาขึ้นเหมาคันกันไปนะ
แหม ไป ช่วยแล้ว
อะไรวะ เนี่ยลูกค้าหนูว่าอก
จ้า
โอ้โห
กลางๆกำลังดีไซส์คล้ายๆป้ายจับมือนะคะ
เหลี่ยมเยอะน้องโอเหลี่ยมเยอะยะ
ใช่สวยด้วยนะคะลูกค้า
ไซส์คล้ายๆคล้ายๆป้ายจับมือแตกต่างอย่างเดียวคือไม่ได้พับมา
โอ้
วิสวยจังเลย
เขาไม่ได้พับมาแต่ว่า
ก็คือเปิดกระสอบปุ๊บตุ้มเลย
ไม่หรอกโสภามันทำร่วงเมื่อกี้
ไม่มีแล้ว
แต่สวย
ต้นทุนประมาณ10 บาทค่ะ
ถูกมากใส่ใกล้ๆจับมือจ้ะเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ บาทราคาถูกมากคุณภาพขนาดนี้แม่หาได้ที่ไหนจ๊ะ
พอๆกัน เธอฉันเข้าไป หนูจะไปอย่างไวที่สุด
เปิดให้ดูกันทุกตัวแม่จ๋าใครอยากได้รีบ F
หนูเปิด 5 เอ้ย 059ที่หลังนะ
ได้ค่ะ
โยนไปไกลๆเลย
ใครรองานป้ายเปิ้ลที่รอน้องจูได้เลยนะคะ
นี่ค่ะดูดิลูกค้าสวยมาก
รอน้องจูได้เลยเนี่ยอกกลางๆจ้ะสตาร์ทอกกลางๆเลยอก
เอาปีป่ะ
เอาเก้าอี้เปล่า
เอาปีป่ะ
38
ปีเอาป่ะ
ไม่จะดีนะเฮ้ยจะดีเหรอ
ฉัน
สั่นปรับลม
จะหยิบตรงไหนก่อนดี
ขอไม่
โอ้มัน
วะ
เป็นเก้าอี้ได้ไหมขอเป็นเตียงนอนได้ไหม
ทำไมมันฟองเนาะ
เป็นวีแชร์
เฮ้ย เนี่ยลูกค้า นี่ออกงานก็ได้นะนี่ไซส์10
มาเทียบยิบบ้าง
ยังไง
ลดอุ้ย10 บาทที่
10 บาทตัวละ10 บาทแม่
งานสะอาดด้วยนะคะ งานสะอาดด้วยนะต้นทุนประมาณ10 บาทเท่านั้น
ป้ายหงป้ายห้อยมีหมดนะคะลูกค้างานบงงานแบรนด์มีแน่นอน
มีหมด cotton ลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้
ไปลุ้นๆกัน
รวมทุกผ้าอยู่ในหนึ่งเดียว
ว้าวม่วง
อุ้ย
โอ้ตรงกลางเลยกลัวทำไมอยู่ตรงกลางเลยฮะ
เสื้อป๊อปคอร์น กระโปรงสามชั้น
ผมเคยเห็นที่เขา
มีงานเด็กไหมคะ
งานเด็กชอบประมาณไหนจ๊ะ มีค่ะ งานเด็กมีจ้ะ
รวมบางเด็กเสื้อยืดเด็ก
romper รวมบางโอ๊ย รวมบาง แต่ว่าเดทเด็กหมดแล้วนะลูกค้าขารวมบางก็เดทเยอะเหมือนกันนะ 2แถม 1จะหมดแล้ว
สวยจึง อุ้ยแล้วเราเปิดรวมบางวันนั้นมาเป็น
ออกเลย
เดทไม่เป็นชุดเลยลูกค้า
เดทสะบึมพุ่มเลยลูกค้าตกใจมาก แต่ว่าสุภาบอกว่านั้นลูกค้ามาตัดหน้าร้านก็เดทเยอะเหมือนกัน
ใดๆก็คือแม่ต้องสุ่มเอานะ
จะหมดแล้ว
ใช่ค่ะลูกค้าเป็นแบบกระสอบก็คือเป็นเหมือนจุ่มเนาะลูกค้า
พี่รีบเอานะ สองฟรีหนึ่งแม่คุ้ม
คุณรู้กันเอา
เออคุ้มพี่ขางานบางตัวมันซับมันติดกันบางตัวมันหลุดพี่ไปจับคู่เอานะคะ อย่างตัวนี้เขาเย็บติดเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตัวไหนที่เขาไม่เย็บติดอะพี่ไปจับคู่ได้เลยนะคะ บางทีแบบ
จะอยู่ในกระสอบนี่แหละลูกค้า
ใช่บางทีมันเกี่ยวตรงเนี้ยนิดนึงเนาะแล้วมันก็หลุด
โอ้
เขาทำแบบเกี่ยวก็สวยอะ
เซ็กซี่ก็ได้นะจ๊ะแม่จ๋าอุ้ยเนี่ยน่ารัก
ฝามอไซค์นี่ฝา
ซาร่า
คือฉันชอบซาร่าตัวเมื่อกี้
พี่กมลวรรณสวัสดีค่ะ
พี่กมลวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอางานอะไรดีเอ่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำงานก่อนเป็นไง
เออทำงานได้เลยจ้ะ
เอ้าฝาไปไหนอะกระป๋า
สายนี้ออกกำลังกาย
เอาวินเทจนะแม่กระเป๋ามาใส่
สวย
ตายเลยตัวนี้
ใส่อะไรก็สวยลูกค้าไซส์กำลังดีนะหนูว่ามันไม่ใหญ่เกินไป
เสื้อตัวนี้ประมูลนะคะพี่โอใส่แล้วเริ่มต้นที่10 บาทค่ะ 10 บาทเองเหรอ
เอาต้นทุนตัว10 บาท
บาทหนึ่ง มีใครให้เกินกระบาทหนึ่งเปล่า
เนี่ยลูกค้าสีดี ผ้าดีสะอาด สตาร์ทที่ 1 บาทใช่ไหม
วันนี้รีวิวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเปิดกางเกง jogging pants ค่ะลูกค้า
50 ตังค์
แล้วก็เป็นเสื้อแฟชั่นวัยรุ่นนะคะ 059
เริ่มเข้าใจแล้วขาย 50 ตังค์ก่อน
เริ่มต้นได้เปิดเดี๋ยวก่อนเลยเสื้อสาวอวบนะคะ ราคาน่ารัก
ราคาใช่
1,990 รายการวันนี้มี 200 โลมีญี่ปุ่นเข้ากับอะไรนะ
โหยวันนี้เยอะมากแม่
โอ้ยสับตาไอ้หลูมองนี่
ญี่ปุ่น JR ส้ม
อะไร
แต่ตอนจริง
ทำร้ายเพื่อน โอ้ยลูกค้า
วันนี้คือป้ายเยอะจริงลูกค้ามา 12ป้ายเลยแบบจุกๆใครรออะไรอยู่
เยอะมาก แต่ว่าก็ออกไปเยอะนะ ลูกค้าเขาเหมาคันกันไปแล้วเด้อแม่ต้องไวนิดนึงนะ
ใช่ มาแล้วไปแล้วแม่เดี๋ยวนี้นะเดือนนี้นี่ลงแบบว่าวันเว้นวันจริงๆลูกค้า
ส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเหมากันไปเนาะ
มีคาร์ดิแกนไหมคะ
คาร์ดิแกนญี่ปุ่นหมดแล้วค่ะคาร์ดิแกนมีงานจีนเนาะลูกค้าค่ะ
รอนะ ละ 1,200 นะ
ราคาน่ารัก2,000เท่าไหร่
2,200ค่ะ
พี่โต้งค่ะคาร์ดิแกน2,200เนาะ
สมัยก่อน
อะไรนะ
งานจีนเนาะลูกค้าสวยคาร์ดิแกนบางนะคะ
ลงแน่ไม่เอานะ พันกว่าพันกว่า
CDG 2,200
CDG อยู่ข้างบนพี่โต้งครับผม
คาร์ดิแกนบาง22ครับ
2,200 บาท ราคาน่ารัก
อุ้ย
นี่ห้ามตดห้ามหก
ขนาดนี้
คุ้มอยู่
งานญี่ปุ่นจะเหลือเป็นรุ่นแบบว่าหนาแล้วเนาะเป็นรุ่นเฮฟวี่ค่ะแม่
สองคุณโอ้
คูลอตยังมีไหมคะ
ถ้างานญี่ปุ่น คูลอตหมดแล้ว คูลอตต้องจะเป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่อาจจะต้องจองเอาไว้นะคะคูลอตเนี่ย
CK
งานจีนก็มี
คือหนูพยายามจะ
ออกตลอด
เปิดด้วย
รันตามคิวให้นะคะ
เหมือนกันลูกค้า
เพราะว่าที่หลาย ๆ คนอ่ะเอาจริง
อุ้ยสวย
ๆ อยากจะได้แบบทีละ10 ลูกด้วยซ้ำแต่ว่าของหนูก็ไม่พออะไรเงี้ย
แบ่งๆกันเนาะลูกค้า
หนูก็พยายามจะรันตามคิวให้อาจจะต้องขออนุญาตให้พี่ทักแชทเพื่อให้แอดมินเขารับยอดจองหน่อยเนาะ
เปิดเลยก็
อยากขายทุกคนเลยค่ะลูกค้า
ใช่ คืออยากถอดกางเกงตัวเอง
ถ้ามีของเนาะ
ได้
แล้วขายมากเลยอ่ะ
เปิดคุณรอดเลย
เปิดคูลอตอะไรมีไหมล่ะ
อืม
บอกพี่นินดิ ใช่ไหมล่ะ
เปิดของคุณมินก่อน
ได้ไหมคะ ลูกค้าสามารถทักเราก็จองได้นะคะของมาเมื่อไหร่เราก็รันตามคิวอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราลงสามรอบเลยญี่ปุ่นเข้ามาแบบติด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 
สวยนะเนี่ย
ลูกค้าสวยนะ
ใช่สวยมาก
ออกงานได้
อุ้ยอันนี้ออกงานไป
สวยมาก
อันนี้ผอ.ค่ะ
จริงท่านผอ
มานี่ ผอ.เนี่ยสมมุติว่า
อันนี้คุณแม่ผอค่ะ
ไปตัดลิปโอ๊ย
อันนี้
นี่สวยมากฉลก
ประชุมผู้ปกครอง
ไม่โอ้
ทุกตัว
ได้
โหออกดิโอ้โห
ไปประชุมผู้ปกครองอันนี้ผอ.ค่ะสมมุติว่าเมียท่านทูตหรือใดๆเราจะไปกินข้าวกลางวันร่วมกันเราใส่สูทตัวนี้ตัวเดียว
ไปกินกลางวันร่วมกันด้วยนะ
ใช่เรารับประทานอาหารนะคะ
กินด้วยกันไม่ได้นะต้องกินร่วมกัน
เมียผอ.เมียท่านทูตใส่แบบนี้คือเดียวจบแล้วแม่ดู10 บาทตัวอย่างนี้พี่เป็นแม่ไปขายนะ100เนาะเป็นงานปักเลื่อมปักป้องนะคะ
จริง จริงค่ะแล้วเลิศปังๆปัว
เมียผอ.เมียท่านทูตใส่ทั้งนั้น
แต่แล้วก็คือแบบ
แล้วอยู่ในกระสอบอย่างนี้หมดเลยพี่ ดูเอา
ดูดิ
อ๋อคุณทันมาเปิดกระเป๋าเหรอ
ลูกค้า
ใช่มาเองแล้วก็ตัดริบบิ้นไปเลยเฮ้ยนี่ เธอฉันสวยหมดเลยฝั่งฉันนะทำยังไงดี
สวย เธอหยิบลูกสวยตัวสวยๆไป
เธอมีอะไรให้ฉัน
ลูกค้า
เอ้ย
สวยๆนะ
โอ๊ยฉันจะใส่ตัวไหนได้ฉันสวยหมด
ใส่หุ่นเล็กได้ป่ะ
ใส่หุ่นเล็กเลยเสื้อสาวอวบเดี๋ยวลูกค้าก็ดูรู้
แม่เราโชว์ทุกตัวตัวไม่สวยก็โชว์
เราช่วยกันตัว
แม่
จริง
ป้ายเขียวสวยอ่ะ
สวยเด
ใดๆ
้
อ่ะลุกก่อนลุกก่อน
คือแบบว่า
ลุกไปไกลๆก่อน
หนูว่าคือกับป้ายจับมือได้บอกพี่ศิริลักษณ์ได้แบบนี้ พอพี่ศิริลักษณ์อยากได้แบบพับลืมไป
โอเค เอามา ใครอ่ะ
นี่โชว์ให้พี่ดูทุกตัวนะแล้วหนูว่าไซส์กลางๆไซส์กลางๆ
อ๋อหนุ่มเกาหลีนี่หว่า หนุ่มเกาหลีเกาหลีเหนือด้วย ไม่ใช่เกาหลีใต้เกาหลีเหนือ
เกาหลีใต้ ไซส์กลางๆกำลังดีนะคะลูกค้า
หนุ่มเกาหลีใต้ไอ้เกาหลีเหนือ
นี่ก็เล่นมีเรื่อง
อะไรอีกแล้วเล่นของถั่ว
อ่ะ
รู้ว่าสิ
ทำไมเขาเล่นก่อนเนี่ย
เขาเป็นเมียเขาเล่นได้ แกเป็นชาย
นี่ลูกค้าค่ะ
อ๋อนี่เขาบอก
สาม
ข้าเป็นนักศึกษา
แต่เขาเป็นนักศึกษาได้
เขาจีนดูดิ
เนี่ยลูกค้าบางตัวอย่างที่หนูบอกอะค่ะมันจะมีซับแล้วเขาสามารถตัดได้นะคะซึ่งบางตัวมันก็จะมีหลุดที่พี่เห็นว่าบางทีมันเป็นสายเดี่ยวอะ
ลูกค้าจ๋า
กระตุกนิดนึงนะคะมีสายเข้า
ปักคอ เลิศมาก
สวยมาก
เฮ้ย
สวยนะ10 บาท
เนี่ยอย่างบางตัวที่มันพี่เห็นว่ามันหลุดเป็นสายเดี่ยวบางตัวมันอาจ
อะไรหลุดจังเลยเนี่ย
มันคืออะไร
จะซับอย่างนี้เนาะเพราะว่าเขาเย็บติดมานะคะ
คืออะไร
อย่างเงี้ย
ทำไมเป็นปัง
มันเป็นยังไง
แต่ว่าพี่ไปจับคู่ได้เลยหลายๆตัวงานฝรั่งอะค่ะงาน
มันเป็นแบบไหน
US อย่างเงี้ยเขาจะชอบทำแล้วติดซับในมาด้วยนะคะ
อุ๊ย เลิศเลิศปังปังงานปังไอ้น้องมวยนะป้า
เพราะอะไร เพราะว่าเขากลัวโปร มาอีกแล้วเมียท่านทูต เมียเจ้าของ นี่ ท่านประธานค่ะลูกค้า
ท่านประธานตัดออก
อุ๊ยสวยอ่ะ
ท่านประธานนี่ใส่แล้วเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่มีค่ะ
ลูกค้าดูป้ายห้อยด้วยนะคะใส่อย่างนี้ไปได้เลยนะลูกค้าเขาจะได้รู้ว่าใหม่ไม่ต้องเอาป้ายออกค่ะ
เสื้อสาวอวบมันมีหลายสไตล์พี่
เลิศเลิศเลิศมากสวยมากแม่
นี่มึงใส่แล้ว
โด
ดูดิ ไอ้สาวนี่มา มีตาบวกไม่มี
อุ้ย CK มาอีกแล้ว
เปิด LSS ไหมคะ
แม่ละ LSS แม่อยากดูเหรอเพิ่งเปิดนะอันนี้เมียท่านทูตแล้วแม่ใส่อย่างนี้กับสร้อยนะ
แต่วันนี้หนูจะเปิด A059
นู่นเลยคนนี้
สร้อยให้มันดูอย่างนี้นะแล้วก็เดินแบบ
คนเมื่อกี้บอกว่าไม่เปิด LSS อ่ะ
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีนะเพราะ
นู่นเลย
เปิด A059 นะคะวันนี้
เขามีลายผ้า เดี๋ยวเปิด A059 ค่ะ
นู่น
LSS เพิ่งเปิดไปเนาะ
นู่นนั่นเห็นปะ นู่นเขาจะให้เปิดอยู่
อะไร
ลูกค้าเมื่อกี้อ่ะ
อะไรวะ
ที่บอกว่าเปิด LSS ไหม
เอ๊ะเราเพิ่งเปิดไปไหมเหรอ
นู่นเขา
เราเพิ่งเปิดไป
ให้เปิดอยู่
ทวงนานทวงนานวันนั้นเขาเข้ามาลูกรีวิวเขาบอกว่าถ้าเปิดทุกคนให้หน่อยครับพี่เอฟ
อ๋อ อ๋อ
เราทวงงานทวงงาน
<laughs> เดี๋ยวหนูหมุนให้เดี๋ยวคือเราได้เปิดอยู่แล้วเราโชว์งานเรื่อยๆอยู่แล้วจ้ะพี่แต่ว่าเราอาจจะสลับเนาะแม่ลูกนี้สวยจังเลยอ่ะเสื้อสาวอวบอ่ะ
ไป
จริง
ใครชอบลายเยอะๆพี่ค่ะหนูเชียร์นะป้ายเขียวนะ
ยังไงอ่ะ โอ้ยนี่อะไร
ราคาน่ารักมากเหลืออยู่ที่
อะไร
1,790 บาทนะคะสำหรับลูกรีวิวเนาะถ้าเป็นลูกปกติลูกค้าอยากเปิดเองสุ่มเองในราคา 1,990
ให้คนข้างหลังพูดบ้างค่ะ
ค่ะเอาข้างหลังโชว์เลยค่ะต้องสายเข้าป่ะ
เฮ้ยไข่ตุ๊กแกสวยมาก
เขาบอกให้คนข้างหลังพูดเลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้คอมเมนต์จากลูกค้านะ คอมเมนต์จากพี่โต้ง
รู้เลยใช่ไหมจะเริ่มจับได้ละ เริ่มจับได้ละ
เนี่ยไข่ตุ๊กแกเนี่ย
เนี่ยลูกค้างานสะอาดด้วย
ฮอกกระดอท ไข่ตุ๊กแกอะไร
อะไร เนี่ย
บอกลายไข่ตุ๊กแก
พูดหมดเลยทุบให้เลยลูกค้าเอากลับตะเข็บไปอย่างนี้นะหนูขี้เกียจกลับละสวยมากน้องเขียวนะคะตีเกตมาก
ลดปังๆแม่มาทุกสไตล์ค่ะความแฟชั่นเนาะ
ลูกค้าสวยมากนะ
สาวอวบก็สวยได้
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนตัวเล็กใส่แม่มันเป็นทรงแบบโอเวอร์
ขายดีนะแม่ ขายดีนะ
ดูมากไม่ได้เดี๋ยวจะตกไปนาเลย
ขายด
เป็น
ี
item ที่ร้านเราขายดีที่สุดแล้วเสื้อ
ขายดี
ใช่ลูกค้าเสื้อ
สาว
ที่สุด
สาวอวบออกทุกป้ายทุกวัน
ออกทุกวัน
ลูกค้าไม่เยี่ยม
แล้วแต่แม่แม่ถูกจริตป้ายไหนเนาะก็จะแบบว่า แต่ว่ายังไงใดๆก็คือ
แล้วแต่คนชอบเลยลูกค้า
ลองสลับป้ายกันทุกคนอะ ลองป้ายนี้ดีกว่าป้ายนี้จนกว่าจะชอบ
เราจะแบบว่าแนะนำให้ลองสลับป้ายเพราะงานไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ
เราให้ลอง
โอ
ลูกค้าสว้ยงาม
สวยมาก
ให้ลองมันสวยมันดี
กุชชี่
เผื่อ
เปิด
เฮ้ย
บางที
ใจดูก่อน
ลูกค้า
อันนี้หมดเราจะได้มีอันใหม่ทดแทนนะแม่เราต้องมีตัวเลือกชีวิตเราต้องมีตัวเลือก
ลูกค้าไม่เอาใช่ไหมได้เอาไปถ่ายรูปดีกว่าส่งพรุ่งนี้งอน แต่มั่นเลยว่าสวย
สวยจริง
มั่นเลยเอาเลย
คุ้มค่าคุ้มราคา
เราลายดีลายเยอะมากกระสอบนี้พี่ค่ะ ดีเอายังไม่หมดเหรอ
รีบรีบรีบ
รีบไง
ลูกค้าจ๋าดูก่อนยังไม่หมดแม่
อิโสภาเวลาตอนถอดอะมือสั่นตลอดเลยแล้วกล้องมันวน
ไปที่บาง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
นี่อูดูตัวสุดท้ายแม่จ๋า
สวยมาก
ไปค่ะไปดูกันนะคะตัวนี้เป็นงานป้ายเขียวป้ายหักที่
อยากให้เอาเพราะว่าสวยมากเอาใครเอาป้ายไปอ่ะ
ไป
ป้ายเขียวนะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงหาป้าย
ลายดีมากกระสอบอันนี้นะคะลายสวยเลย สวยจริง แล้วก็ไซส์นะคะ หนูว่าใกล้ๆจับมือนะคะ ออกประมาณอกกลางๆกำลังดี เริ่มสตาร์ทอกตั้งแต่ 38 นะคะ ตัวรีวิว
ป้ายเขียว
1790 นี่นะ เขียวยาวๆแบบนี้นะคะ
เขียวยาวๆนะคะลูกค้า
โหยงานสวย
สวยมากแม่ใครอยากได้รีบเว็บเลยนะลูกนี้นะคะ มาก่อนได้ก่อนมาก่อนเลยนะคะ แล้วเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยคุณเข้าไปดูข้างในได้เลย